สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ด้วย ขอให้เดินทางกันปลอดภัยดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะทางด้านของคู่หูตัวใหม่มาแล้วนะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างเกม พับจี และ BEARBRICK นะคะ มาด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว เขาบอกว่าเป็นตัวแรกที่สามารถเปลี่ยนสีเองได้ด้วยก็คือตัวนี้เลยตัวแรนะคะ ตัวโคตรแรที่มีกล่อง AirDrop อยู่ข้างในนะ มันจะแรนดอมสีด้วยนะคะ เวลาเราเอาเขาไปเล่น การสุ่มนะ ก็ระยะเวลานะคะ วันนี้ถึงวันที่ 31 เดือนหน้าเลย ของรางวัลสุ่มครบนะคะ เมื่อสุ่มครบทั้งหมด 200 ครั้งจะได้เหรียญสะสมอยู่ที่ 810 เหรียญ ซึ่งก็สามารถไปแลกตัวธรรมดาได้นะ ตัวธรรมดาจะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ จะเป็นตัวชุดกินิสูแล้วก็ตัวที่ใส่ชุดผู้เล่นพับจีนะ ส่วนตัวแรโคตรๆนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เปลี่ยนสีได้ จะใช้เหรียญแลกถึง 5,000 เหรียญเลยทุกคน ส่วนชุดมัมมี่นะคะ ก็ตัวแรลงมาหน่อย ก็ประมาณ 3,000 เหรียญ โอ้โห ชุดใช้ 300 นะคะ สกินปืน 150 สกินกระเป๋า 400 นะคะ สกินร่ม 100 การสุ่มก็จะมีอยู่ 2 แบบ สุ่มแบบทั้งหมดเลย ราคาก็จะถูกลงมาหน่อย 10 ครั้งนะคะ 540 UC แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยระบุนะคะว่าจะสุ่มอันไหน สมมุติว่าจะเอาตัวแรงใช่ไหม 10 ครั้งนะคะ จะอยู่ที่ 810 UC จำตอนสุ่มน้องหมาน้องแมวได้ไหม ไม่ว่าจะลึกแบบไหน มันก็อยู่ที่ดวงเราทั้งนั้นเลยนะคะ จะแบบถูกหรือแบบแพง ไปเลยแล้วกันอ๋อ ว้าว ไม่แย่ ไม่แย่ แม้ที่ห้อยกระเป๋าเลยว่ะ ถ้าข้ามนะ มาดูก่อน 10 ครั้งจะได้เหรียญสะสมอยู่ที่ 26 นะคะ 52 ของมันก็มีให้สุ่มแค่นั้นนะเนาะ คนมันจะได้อะมันสุ่มแค่ 15 UC มันก็ได้ละ ไม่ต้อง 15 หรอก 10 UC อะ สุ่มแบบรวมทั้งหมดอะ โอ้โห ผ่านไปแล้ว 51 ครั้งนะคะ ได้เหรียญมาแค่ 136 เองนะ ไม่รวมกับที่สุ่มครบรางวัลนะ สกินปืนก็มา มันช้าเนาะ เวลาถ้าไม่ข้ามอะ มันก็ไปขายแค่เหรียญเองอะ มันมีชุดด้วยไง อันใหญ่อะ อันอื่นมันไม่มีนะ แต่ถ้าแบบรวมมันก็สุ่ม ลองรวมดูไหม ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 71 เอาลองสัก100ก่อนอ่ะ โอ้โห ถ้าแบบขนาดแบบแพงนะเนี่ยมันจะมีเหรียญแบบ1เหรียญด้วยนะ ถ้าแบบรวม รวมก็รวม เท่าไหร่ละ 91 อ่ะอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะลองสุ่มแบบรวมดูนะคะ โห ไม่ได้อะไรเลยเว้ย อ่ะ เปลี่ยนเป็นแบบรวมนะคะ เราไม่หวังหรอกว่าจะได้อะไรอ่ะ ไม่หวังเลย ไม่อยากได้เลย ถ้าแบบรวมมันจะมีโบนัสด้วยนะ เหมือนเสียงแหบๆหน่อยไหม โบนัส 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 มีอีกหน้าหนึ่ง สุ่มแบบนี้น่าจะได้เยอะกว่าหรือเปล่า มันมีโบนัสการสุ่มด้วยนะ จะบอกว่าถึงคุณจะสุ่มแบบ นี่เห็นไหม มันได้อันกลาง ถึงจะสุ่มแบบ 810 UC ไป มันก็เกลืออยู่ดี ดังนั้นสุ่มแบบรวมนี่แหละ ถามจริง 10 สุดท้ายนะ ไป น่าจะสุ่มแบบรวมตั้งแต่แรกเนาะ น่าจะได้เหรียญเยอะกว่านี้นะคะ คนมันจะได้ มันสุ่ม10ครั้งมันก็ได้แล้วว่ะ ใช่ไหม เหมือนคนหมดใจอ่ะ ให้ไปยังไงมันก็ไม่ได้คืนกลับมา หมดแล้ว แต่อยู่ซียังเหลืออยู่นะ เอาไงดีวะนะ ต่ออีกสักนิดไหมนะ หลังๆมานี่เรื่อยเลย ไม่สุ่มตามที่บอกเลยนะว่าจะสุ่มเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้เหรียญสะสมอยู่ที่ 959 เหรียญนะคะ สามารถแลกตัวธรรมดาได้นะ แต่ว่าจะแลกตัวธรรมดานี้ น้องก็น่ารักอยู่นะ โอเค ก็สุ่มให้ดูพอประมาณนะคะ ถึงความเกลือที่ได้มา เดี๋ยวนะสกินกระเป๋า โอ้ยลิ้นพันกัน แม่น้องหมีตีลังกา น่ารักเชียว เบอร์2น่ารักเนาะ ตาไม่เท่ากันด้วย มีอะไรอีกอะ skin ปืนอะไรวะ นี่เหรอ โอ้ เป็น skin แรกเลย ใช่ไหม เป็น skin แรกที่มาเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ไหนอะ skin ร่ม โอ้ skin ร่มสีชมพู ชมพูแบบชมพูชมพูนะ ก็โอเค พอประมาณ <laughs> ใครสุ่มไปแล้วบ้างได้อะไรมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าสุ่มน้อยๆเราได้ตัวแรนี่คือโคตรโชคดีเลยนะ ก็ขออวยพรอวยชัยกันนะคะ ขอให้ไม่เกลือกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แถม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ UC เหลือว่ะ โอ้ หลังๆไปเราจะได้ล่มซ้ำบ่อย ได้อันนี้ซ้ำบ่อย ไม่น่าจะถึงหรอก ก็ลองกันดูนะ ใครที่แลกแล้วนะคะ เกลือเกลือมากๆอ่ะ มาบอกกันด้วยนะว่าเสีย UC ประมาณเท่าไหร่ ไปละ